สวัสดีครับผมตัวต่อจาก หกสี่เจ็ดห้า กีตาร์รีวิวนะครับ วันนี้อยากจะชวนเพื่อนๆพี่ๆครับมา ประกอบบอร์ดจัดบอร์ดเอฟเฟกในชุดเคลื่อนที่เร็วแบบว่า คล่องตัวนะครับ ว่าจะใช้ กี่ก้อนกี่เสียงอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามชมกันได้เลยครับผม อ่าเอฟเฟกที่ผมมีอยู่ตอนนี้ อยู่ในบ้านตอนนี้ก็จะ ประมาณนี้ครับ ถ้าจะแบ่ง ประเภทเราเริ่มที่ตัวจ่ายไฟเราผม มีอยู่สองอยู่อยู่สองรุ่นเป็นของคนไทยครับ เป็นของชาร์กครับ ของพี่ตุ๋ยก็จะ ก็เป็นตัวเล็กๆหน่อยครับ ก็จะ สำหรับบอร์ดเล็กๆ แต่ว่าจริงๆแล้วเขาจะ เขาจะมาพร้อมกับตัวแปลงไฟครับ คือ คือจะแยกกัน อันนี้จะไปที่ปลั๊กที่ปลั๊กไฟแล้วก็ตัวนี้จะอยู่บนบอร์ดเราครับ ก็จะมีตัว หม้อแปลงที่เราต้อง แยกไปครับ มันก็จะ จะเกี่ยวกับเรื่องปลั๊กปลั๊กไฟอีกที แต่ถ้าเป็นตัวใหญ่เนี่ยครับ ตัว Pedal Tank ครับ เขาจะเอาตัวหม้อแปลงครับ คือใส่ไว้ข้างในกล่องเลยครับ ก็จะ เป็นประมาณนี้ครับ ก็จะ อยู่รวมกันก็สะดวกดีอีกรูปแบบหนึ่งครับ อยู่ที่ว่าเราจะ จัดบอร์ดสไตล์ไหนเหมาะแบบไหนครับ ก็ใช้ดีทั้งสองรุ่นเลยครับ ต่อไปตัวจ่ายไฟเสร็จแล้วก็ มากันที่ ตัวตั้งสายครับ tuner ผมมี ตัวใหญ่ยุคเก่าก็จะเป็น Boss ตั้งแต่ ยุค ที ยู สอง นู่นเลยครับ ที ยู สอง ตัวนี้ก็ใช้ทนมากแล้วก็จอก็ไฟก็สว่าง ตอนกลางคืนก็เห็นชัดดีครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวของ Korg ครับ ตัวนี้ก็จะ ขนาดเล็กลงมา หน้าจอก็จะใหญ่ไฟเห็นชัดเหมือนกันครับ เหมือนยุคใหม่เขาจะนิยมใช้ตัวเล็กๆกันครับ แต่ถ้ารุ่นเก่าหน่อยก็ต้องเป็นแบบก้อนแบบไซส์เดียวกับบอสแบบใหญ่ๆครับ คือแล้วแต่เราจะจัด ว่าอยากให้รูปแบบไหน ถ้าอย่างนี้ก็จะเหยียบเต็มเหยียบเต็มเท้ากว่าเวลาเปิดเปิดปิดครับ ถ้ารุ่นใหม่ก็จะเป็นวงกลมก็จะต้องตั้งใจเหยียบเวลาจะใช้งานนะครับ ผมก็มีสองตัวนี้เป็นของ Boss กับตัวของ Korg Pitch Black Mini ครับ tuner ผ่านไปอ่าทีนี้ ต่อจาก tuner ก็ต้องเป็นตัว Boost Gain เราหรือว่า Overdrive ที่ แตกน้อยสุด ประจำบอร์ดครับ แตกน้อยสุดผมมี Tube Screamer ของ ไอ ของ Ibanez Screamer Mini กับตัว บี บี อี Green Screamer นะครับ ก็หน้าที่การทำงานก็จะคล้ายๆกันครับ ก็คือเป็น Overdrive แบบแตกนิดเดียว บางทีเราอาจจะปิดจะปิด gain หรือว่าเปิด gain นิดเดียวเพื่อเพื่อให้มันแตกแบบว่านิดเดียวคือเป็นเหมือนเป็นพี่เสียงก็เสียง clean นิดหนึ่งครับ ต่อเอาไว้ก้อนแรกต่อจาก tuner หรือว่าเครื่องตั้งสายครับ ก็มีสองอันนี้ก็อยู่ที่ว่าจะเลือกใช้งานครับ เสียงสไตล์ใกล้เคียงกันครับ ตัว สอง ตัวนี้เป็น บี บี อี Green Screamer กับ Ibanez Tube Screamer Mini นะครับ Overdrive แบบแตกน้อย ขยับขึ้นมาที่ Overdrive แตกเยอะขึ้นมาอีกนิดหน่อย ก็จะเป็น สอง ตัวนี้ครับ Shark พี่หมูคลายหมูขาวเรา นี่แล้วก็ตัวตัวเก่งเรา Boss โอ ดี สาม ยุ่นยอดฮิตของเราอีกแล้ว อยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้แบบไหน ถ้าอยากได้แบบว่าจิกโกหน่อยก็จะตัว Boss โอ ดี สาม ครับ ประกายเสียงหรือว่าหางเสียงมันจะแผด มันจะแผดกว่าของพี่หมูครับ แต่ของพี่หมูเนี่ยครับ จุดขายเขาคือเล่นได้ทุกก็ทุกตู้ทุกทุกเวทีคือเสียงจะไม่บี้ครับ ไม่ว่าจะปรับโทนสุดแตกสุดยังไงคือคือเสียงไม่บี้เสียงไม่จมครับ ก็จะเหมาะสมกับทุกเวทีครับ ตัวนี้รุ่นยอดนิยมของ Shark เขาครับ Overdrive แบบแตกแรงขึ้นมาหน่อยแล้วต่อไปก็เป็น Distortion เราอ่า Distortion ผมมีอยู่ก้อนเดียว เสียงแตกหนักกว่า Overdrive ก็เป็น Distortion ก็มีก้อนนี้ครับ เป็น Demon Effect ครับ รุ่น Feedman เรา ก้อนเก่งประจำคลิปต่างๆ ที่ผ่านมาก็ใช้ก้อนนี้อย่างเดียวเลยครับ ก็เป็น Distortion Distortion ผ่านไปแล้วต่อไปเป็นตัว Boost ยกสัญญาณขึ้นมาเวลาเราจะโซโล่อยากจะกดแล้วให้เสียงกีตาร์เราเด่นขึ้นมาในท่อนโซโล่ครับ ก็จะมีสองตัวนี้ เป็นของคนไทยทั้งคู่ครับ ซ้ายมือเป็นตุ๊กกี้เอฟเฟกเป็น boost แล้วก็ buffer ไปในตัว boost ก็คือยกความดัง หรือว่าเพิ่ม gain ให้กับเอฟเฟกก้อนที่ต่อถัดจากเขาอะครับ ตัวนี้ก็จะตัว B Blue Overdrive ของ Pedal Tank ก็จะทำหน้าที่ได้ใกล้เคียงกันครับ ก็คือหมุนมาทางซ้ายสุดก็คือจะเป็นเสียง clean และ volume หมุนสุดก็คือ boost เพิ่ม gain นะครับ ใช้แต่ว่าผมเลือกใช้เอาไว้สำหรับ boost ยกความดังตอนโซโล่นะครับ แต่จริงๆตัว ตัวของเขานะครับเป็น overdrive ด้วยครับ เป็น overdrive ก็จะปรับไปทางขวาครับ อ่า ประมาณนี้ใช้งานใกล้เคียงกันครับ เป็นตัว boost ยกความดังโซโล่ครับ ต่อไป boost ก็ต้องมาภาค modulation เรา มี choice อยู่ที่ คอรัส ตามสูตรเราก็จะต่อ คอรัสก่อน delay ครับ ก็จะคอรัสและ delay และต่อด้วย reverb ก็มีตามนี้เลย ไม่มี choice อื่นก็มี สามเสียงนี้ ถ้าถ้าจะตัดหรือจะไงก็จะเลือกเอาว่าจะใช้อันไหนหรือไม่ใช้อันไหนนะครับ ก็มีอยู่แค่ สาม ก้อนครับ เป็น Boss สองก้อน แล้วก็ Flamma Reverb ก้อนจิ๋วนะครับ delay ผมเออลืมตัว พระเอกเราอีกอีกแล้ว ที ซี Electronic ของเรา delay เหมือนกันแต่ว่าก้อนฟ้าจะ กินไฟเยอะครับ ก็อืม เนี่ย แต่ว่าเขาเขาเขียนว่า เก้า โวลต์ หนึ่งร้อย มิลลิแอม แต่ตัว Boss นะครับ น่าจะกิน ไม่ถึง ร้อย มิลลิแอมก็อยู่ที่ว่าเรา จะใช้งานแบบไหนครับ ตัว flashback ครับ ถ้าเรากดค้าง กดปุ่มค้างครับ แล้วแล้วก็ดีดที่กีตาร์เป็นจังหวะครับ แบบสมมุติเรากึกกึกกึกนี่ครับ เขาก็จะเหมือน tap tempo ไปในตัวเอฟเฟกต์ delay ครับ บางค่ายก็จะใช้ tap แบบกด tap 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 นี่ครับ แต่แต่ก้อนนี้ครับคือใช้การกดค้างที่เอฟเฟกต์แล้วก็ดีดที่สายกีตาร์เป็นเป็นจังหวะครับ ก็จะมีลูกเล่น ของเขาที่ลูกเล่นเยอะกว่าของ Boss ดี ดี สาม ดี ดี สาม นี่เหมือนเป็น delay รุ่นเริ่มต้นของ Boss นะครับ delay ก็จะมี สอง ก้อนนี้ให้เลือกใช้ครับ ต่อไปเหลือ สอง ก้อนสุดท้ายเราก็ เป็น ตัว cab sim หรือว่าตัวจำลองแอมจำลองดอกนะครับ ของ Max Pedal ครับ ก็จะ ใช้แทนแอมได้ก็คือต่อไว้ก้อนสุดท้าย ของบอร์ดครับ และก้อนน้องใหม่ของเรา คอก คอกโกอาครับคอกโก เป็น looper ก็เหมือนแบบว่าเราอัดเสียงกีตาร์เราแล้วก็ซ้อมเล่นอยู่อยู่ที่บ้านครับ คืออาจจะตีคอร์ด C A F G แล้วก็กด save ไว้แล้วก็กดอีกทีให้เสียง เสียงที่เราเล่นครับเล่นแล้วแล้วเราก็โซโล่ฝึกซ้อมไป กับตัวนี้ครับ อ่าต่อไป เอฟเฟกหมดแล้วต่อไปไปที่อุปกรณ์อีกอันนึงคือสายพ่วงนะครับ สายพ่วงก็มีหลากหลายครับ มีหลายเกรด ยุคแรกผมไปสั่งทำพวกสายครับ ก็จะเป็นหัว หัวอะไรก็ไม่รู้หัวแบบว่าน่าจะเป็นหัวเกรดจีนครับ แล้วก็สายก็สายเป็นแบบเส้นเล็กครับ เพราะว่าอยากจะให้มันประหยัดพื้นที่เวลาจะเข้ามุมเข้าอะไรครับ ก็ใช้ดีนะครับ สายแบบเล็กๆเนี่ยครับ เป็นของคนไทยเหมือนกันครับ ผมใช้ของคนไทยเยอะเยอะมากเลยครับ ต่อไปก็จะเป็นหัวแบบว่าบัตรกี เปิดมาแล้วก็บัตรกี อันนี้ซื้อมือสองมาเหมาเหมามาครับ ตีแล้วเส้นประมาณร้อยกว่าๆแต่เป็นหัว แอมพินอลนะครับ บวกสายอะไรสักอย่าง มีแบรนด์ไหมเอ่ยสาย Low Noise Musician Instrument Cable by Dynacom น่าจะเป็นสายยี่ห้อ Dynacom ครับ อันนี้ผมเหมาเป็นมือสองมาก็จะมีหลายความสั้นความความยาวนะครับ อ่า ประมาณนี้สายพ่วงเรา แล้วก็มีสายพ่วงแบบที่ซื้อเป็นชุดนะครับ คือหมดนี่ห้าหกเส้นก็จะประมาณสามร้อยกว่าๆครับ ก็ตกเส้นหนึ่งก็เจ็ดสิบบาทหกสิบบาทมาครับ หมดนี่ไม่รู้ว่าซื้อมาสี่ร้อยแปดสิบหรือไงเป็นของคีรินนะครับหก หกเส้นก็น่าจะเส้นเกือบเกือบร้อยครับ ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ตัวบอร์ดเอฟเฟกผมสั่งร้านทำป้ายอะคริลิกครับ เขาตัดเป็นแบบจริงๆมันจะเป็นใสนะครับ แต่ว่าพอเรารื้อตีนตุ๊กแกแล้วมันเละเทะก็เลยซื้อตีนตุ๊กแกเป็นสีดำมาแปะครับ จริงๆตัวขอบนะครับ มันจะมีไฟด้วยครับ มันจะมีใส่ไฟ แอล อี ดี ใส่ถ่านอะไรฟุ้งฟิ้งครับ นี่ครับ ก็จะเป็นลักษณะบอร์ดอะคริลิกนี่ครับ วางพอดีเป๊ะเลยครับ วางชั้นบนกับชั้นล่างมีก็มีสองแถว แต่วันนี้เราจะจัดในรูปแบบของเล็กๆพกพาง่ายนะครับ ก็จะหาวัสดุใกล้ๆตัวเราที่อยู่ในบ้านเป็นผมเลือกเป็นแบบอันนี้ครับ เป็นกล่องเมโลเดียนนะครับ เอามาตัดฝาตัดครึ่งออกนะครับ จริงๆมันจะมีประกบซ้ายซ้ายกับขวาแล้วก็เปิดได้ ผมก็ตัดครึ่งแล้วก็เป็นรูปแบบนี้แล้วก็แปะตีนตุ๊กแกครับ ตีนตีนตีนตุ๊กแกก็สั่ง Shopee มาน่าจะเมตรละสี่ห้าสิบแล้วก็ใส่กาวใส่กาวยางแล้วก็แปะเลยครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลย บางคนเขาจะต่อก้อนที่หนึ่งจากทางขวาก่อนครับ แต่ว่าผมต่อทางซ้ายก่อน เพราะว่า จะได้รู้ว่ามัน กี่มันใช้ก้อนเยอะน้อยต่างกัน ยังไงถึงจะขาดถึงจะพอครับ ก็เริ่มที่ แอมซิมแล้วก่อนเลยครับ อ่ะแอมซิมแล้วก่อนเลย จากการคาดเดาแล้วน่าจะได้ประมาณ สี่ถึงห้า ก้อนนะครับ แอมซิมถือเป็นก้อนสุดท้าย ลองลงมา reverb reverb ถ้าเกิด ที่มิกเซอร์เรามีเรามีแล้วหรือว่าที่ร้านที่เราไปเล่นที่ตัว mix เขามีให้ครับ เราก็ ไม่ต้องใช้ก็ได้ครับ เป็น ตัดออกเลย ก็เอาเป็น delay แล้วกันครับ delay อ่ะ สมมติว่า delay อ่ะ อ่ะ delay เข้าแอมไปเลยอ่ะ อันนี้มันก็ ตัวรูก็จะเยื้องกัน ก็จะสามารถชิดได้มากขึ้นนะครับ ชิดได้มากขึ้น อ่า อึ๊บ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็จะประมาณ ห้า เสียงต่อไป ตัว boost ยกความดัง จำเป็นไหมไหมนะ อ่า boost ยกความดัง ถ้าจำเป็นก็สมมติ ผมผมใช้ก็ได้ ทีนี้มันจะมีปัญหาที่รูมัน รูมันไม่เยื้องไงครับ มันเลยจะกินที่เราก็ต้องเผื่อที่เขาหน่อย น่าจะประมาณนี้อ่ะก็ใส่สายพ่วงเลย ถ้าเกิดรูมันเยื้องครับ เราก็จะแอบอย่างนี้ได้ก็จะ ไม่กินที่ แต่ถ้ารูมันตรงกันก็จะต้องเงี้ยครับ เดี๋ยวผมลองอ๋อ อันนี้น่าจะเยื้องได้ ยกความดังต่อไปก็ต้องเป็นเสียงแตกของเรา อึ๊บ ถ้า วันนั้นที่เราจะไปเล่นเป็นแนวแบบว่า ไม่ได้ดุเดือดมากก็ ใช้เป็น overdrive ธรรมดาก็ เหมาะสมครับ ก็จะประมาณนี้ overdrive ธรรมดา อ่านี่ครับ อึ๊บพอดีกันเลยรูแจ็คเยื้องๆอย่างนี้ ก็จะประมาณนี้เหลือให้ใส่ tuner อีกหนึ่งตัว ถ้าเป็นเล็กๆก็จะเหลือช่อง เยอะนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวใหญ่ก็จะพอดีเป๊ะ อ่าผมเลือกเป็นเป็นเป็นตัวใหญ่ Output อ่าไปเข้า นี้ นี่ครับพอ พอของบอสเจอของบอสบอสแล้วไปบอสครับตัวรูแจ็คมันจะจะตรงกันแล้วมันจะกินที่มันจะเปลืองที่ครับ แต่ถ้าเป็นของคนละค่ายเนี่ยรูแจ็คมันจะเยื้องกันเราจะแบบ หลบอย่างนี้ได้มันมันก็จะ ประหยัดที่ไม่ได้เปลืองที่ไปอีกนิดนึงครับแต่ถ้า ยี่ห้อเดียวกันมันก็จะ กินที่หน่อย ประมาณนี้สำหรับชุดเคลื่อนที่เร็วของเราหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหรือถ้าใครจะ ใช้ tuner แบบหนีบ เราก็จะได้พื้นที่ตรง ตรงนี้เพิ่มเราก็จะเป็นอ่าสมมติว่าจะใช้ tuner แบบหนีบนะครับ เราก็ไม่ใช้ละ ตัวตั้งสายเนี่ย เราก็อ่าเราก็เริ่มที่เสียงแตกก่อนเลยครับ แตกมาเลยอ่า ต่อไปก็ขยับตัว boost ยกความดังตอน โซโล่ขึ้นมา อึบยกความดังโซโล่ ขึ้นมาจากนั้นก็ นี่แล้วก็มีเพื่อนเราเป็นคอรัส โมโน นี่ครับพอยี่ห้อเดียวกันมาเจอกัน ก็จะกินที่ อ่าอันนี้สำหรับ แนวเพลงที่ไม่ดุดันมากครับก็จะประมาณนี้ พอดีเป๊ะครับตัวจ่ายไฟเราอ่าพื้นที่ก็ไม่มี บอร์ดเล็กก็จะ ใช้วางตะแคงเอานะครับประมาณ วางสลับได้ครับ อืม จะประมาณนี้ครับนี่ กดลงไปฮึบ พอดีเป๊ะเลยครับเนี่ยครับ ก็จะอยู่ ไม่หนีกันไปไหน และสายไฟพ่วงเรา ถ้า มันจะมีด้านยาวกับด้านสั้นครับถ้าเอาด้านยาวเนี่ยมันก็จะ สูงขึ้นมาหน่อยแต่ถ้าเป็นด้าน งอมันก็จะเรียบอ่ะสมมติว่าผมใช้ ใช้ด้านงอก็เข้าเลยครับก็ ประมาณนี้ครับ อ่านี่คือชุด เคลื่อนที่เร็วของเรา ในรูปแบบที่ใช้ จูเนอร์แบบหนีบนะครับแล้วก็ค่อยๆเรียงจัดสายไป สองก้อน ตรงนี้ติดเพราะว่าแจ็ค ไฟมันยาวเราก็ต้องใช้ตัวสั้นเสียบ อย่างเงี้ยครับ เออเอา เข้าไป พวกพวกปลายสายที่มันเหลือเราก็ต้อง ม้วนแล้วก็จัดเข้ามาไว้ข้างในเนี่ยครับเหมือนในช่องอาจจะยัดไปใต้นี้อย่างเงี้ยครับ ก็จะสวยงามเป็นบอร์ดเคลื่อนที่เร็ว ใน งบประหยัดประหยัดครับอ่าทีนี้ รูปแบบนี้เสร็จแล้วอ่ะต่อไป รูปแบบซ้อมอยู่ที่บ้านครับ ซ้อมอยู่ที่บ้านก็ อ่าเราก็จะรื้อกันอีกแล้ว ซ้อมอยู่ที่บ้านเราเริ่มที่ tuner เลยเพราะว่าขี้เกียจใช้ ตัว tuner แบบนี้ครับ อ่า tuner เสร็จ ก็ เสียงแตกเลย หนึ่งเดียวในใจเราต้องเป็น Boss โอ ดี สาม เท่านั้นครับ ซ้อมอยู่บ้านอ่า รูแจ็คเป็นยังไงบ้าง ดันมาตรงกันแต่ว่าความสูงเป็นไง อ่าได้เพราะว่าความสูงคนละความสูงกัน ก็จะไม่กินที่ครับ อ่าแตกตัวเดียวพอไม่ต้อง บูสต์เพิ่มเกณฑ์อะไรทั้งนั้นอ่า จากนั้นเราก็ ยกความดังสักหน่อยเวลา จะเล่นกับ looper ครับ อ่านี่เราก็ใส่ boost ยกความดัง อึ๊บ อ่าสามก้อน ตั้งสายเสียงแตกยกเสียงแตกขึ้น อ่า cab sim ไม่ต้องใช้เพราะว่าที่บ้านมีตู้แล้วอ่า cab sim ไม่ใช้ อืมก็เหลือที่ประมาณ ได้แค่สองไม่น่าจะถึงสามครับ อ่าแต่ถ้ามี delay ตัวเล็กน่าจะได้ ตึกตึกตึก อืม delay ตรงนี้ พอไหมนะ ตรงนี้ ถ้าให้เลือกคอรัสกับ delay เอา delay ดีกว่า ก็เอาเป็นตัวนี้ดีกว่าตัว Fatback เราเพราะว่า มันมีเสียงเยอะมากเราก็จะสนุกสนานในการซ้อม อยู่ที่บ้านเรา ปึ๊บรูแจ็คเป็นไงดันตรงกัน กินที่ ก็จะเยื้องขึ้นไปก็ไม่สวยอีก ลงมาไม่ได้อีก วางไปก่อน ขอเอาตัว boost มาลองทาบดูรูแจ็ค รูแจ็คอันนี้เยื้องได้ แต่ว่าตัว delay ก็ชนอีก เพราะฉะนั้นแล้ว ใช้ไปเหอะเนาะ <laughs> จากนั้นก็สี่ก้อนแล้วก็ไปที่ตัว looper ของเราเลย ที่มันก็จะเหลือเยอะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ Output เป็น mono ถ้าต่อเป็นสเตอร์ได้มันเวลาเสียงเราเล่น delay ครับ มันก็จะวิ่งซ้ายขวาแบบตึ้ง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 ครับ ก็จะมีความพิเศษขึ้นมา อ่า ก็จะเป็นในรูปแบบนี้ครับ แบบซ้อมอยู่ที่บ้าน ตั้งสายเสร็จง่ายๆ ก็หยิบกีตาร์เสียบนี่ปุ๊บ กดเสียงแตกเลย แล้วก็อัดเสียงที่เราเล่นเข้าไป อาจจะเป็นโซโล่ เอยอาจจะเป็นคอร์ดก่อนในท่อนที่เรากำลังจะแกะจะแกะเพลงครับ เล่นคอร์ดไปก่อนแล้วก็กดอัดแล้วก็กด play เสียงที่เราเล่นเมื่อกี้ก็จะ play มาด้วยตัว looper ครับ แล้วเราก็จะกด boost เพื่อให้เสียงกีตาร์ที่เราจะเล่นสดๆครับ ดังขึ้นกว่าเสียงที่เราอัดไปก่อนหน้านี้ครับ หรือจะเร่งตรงนี้ก็ก็ได้ครับ ก็แต่ว่าใช้ boost มันมันก็จะถนัดกว่าครับ ก็จะกดขึ้นมาเพื่อให้เสียงกีตาร์เราดังขึ้นมาก่อนเสียงที่เราอัดไปครับ แล้วก็ใส่ delay เข้าไปเพื่อความฟุ้งฟิ้งก็จะซ้อมอยู่ที่บ้านแบบสนุกสนานครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับสำหรับบอร์ดเคลื่อนที่เร็ว ห้า ก้อน ห้า เสียงของเราในหลายรูปแบบนะครับ ก็เพื่อนๆ พี่ๆ ก็ลองนำไปใช้กันดูครับ นี่ครับ มีหลายรูปแบบใช้เอฟเฟกต์ก้อนเล็กก้อนใหญ่ tuner เล็กใหญ่อะไรก็สนุกสนานนี่ครับ เหมือนเป็นมือกีตาร์เราก็จะสนุกกันประมาณนี้นะครับ อ่าเสียบไฟเข้าไป เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมีรีวิวเสียงสำหรับบอร์ดเล็กๆ อย่างนี้บ้างนะครับ ใช้แค่ที่จำเป็นนะครับ อันไหนตัดได้ตัดเลยครับ ก็ tuner เราไม่อยากกินที่ก็ใช้แบบหนีบครับ ตัวเสียงแตกถ้าจะเล่นหลายแนวหน่อยก็ใช้แตกแรงๆไปเลยครับ แล้วพอเราเจอแนวเพลงที่ที่มันไม่ได้รุนแรงมากก็ใช้เท้าหมุนเอา <laughs> เท้าหมุนเบาเกณฑ์เอาครับ ระหว่างเล่นที่งานหรือว่าตอนซ้อมก็สะดวกดีครับ ตัว boost นี้ ถ้าไม่ใช้ครับ มันก็จะระดับความดังเดียวเท่ากันหมดทั้งเพลงเวลาโซโล่เราก็จะไม่เด่นขึ้น มันก็จะว่าสำคัญก็สำคัญอยู่นะครับ ตัว boost ยกความดังครับ delay กับ reverb ถ้าให้เลือกได้ครับ อืม delay ดูเหมือนจะ สำคัญ กว่า reverb หรือเปล่า หรือว่า บางคนอาจจะชอบ reverb ก็อยู่ที่การตัดสินใจครับ ตัว looper นี่กำลังฮิตเลยครับ ก็ มันทำได้เหมือนเรามีเพื่อนในวงเพิ่มครับ เราอาจจะอุดสายหรือว่าจะ เล่นกีตาร์เป็นเสียงบอร์ดทำเป็นคล้ายๆ จังหวะกลองเล่นสายบนเป็นเสียงเบสอะไรครับ เป็นแบบเหมือนเล่นอัดทับซ้อนกันไปก็เหมือนเรา เล่นกับเพื่อนในวงเราครับ ก็สนุกดี ตัวนี้ครับ ก็วันนี้ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับเอฟเฟกต์ชุดเล็กของเราในการต่อบอร์ดแบบเคลื่อนที่เร็วนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ